โยโยโย่ KruBaszo นะครับ วันนี้จะมาสอน ATOD Level ห้า วันนี้จะสอนท่า Footwork Footwork ก็คือท่าเกี่ยวกับสเต็ปขาของเรานั่นเองฮะ จริงๆ ท่า Footwork เนี้ยมันจะมีส่วนผสมของท่า crab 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 ที่ว่าปู แปลว่าปู โอเค สบายมาก มาดูขาดีนะครับ เริ่มต้น เราต้องทำขาเป็น V โดยที่ปลายเท้ามาเจอกัน โอเค เห็นไหมปลายเท้ามาเจอกัน ปลายเท้ามาเจอกัน โอเค และเราจะเคลื่อนย้ายไปด้านขวา โดยที่เปิดปลายเท้าขวา โดยใช้ส้นเท้าขวาเป็นแกน ดูนะ ดูนะ เห็นไหม เปิด เปิด โอเค เปิด ส่วนขาซ้ายใช้ปลายเท้าเป็นแกนและยกส้นมา ยกส้นมา ยกส้นมา เมื่อทำพร้อมกันไปด้านขวา เปิดไปเท้าขวา ยกส้นเท้าซ้ายเข้ามา ฮึบ เห็นไหม กลับไปใหม่นะครับ กลับไปใหม่ หนึ่ง สอง ไป เปิดไป อ่า แล้วต่อไปเราไปต่อ เหมือนกัน เอาส้นเท้าขวาไปด้านขวา โดยใช้ปลายเท้าขวาเป็นแกน เห็นไหม ปลายเท้าขวาเป็นแกน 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 ส่วนขาซ้ายยกปลายเท้าซ้ายไปด้านขวา โดยใช้ส้นเท้าซ้ายเป็นแกน เห็นไหม ยกปลายเท้านั่นแหละ เมื่อไปพร้อมกัน รึบ โอเค ดูใหม่ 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 หนึ่ง สอง สาม รึบ เห็นไหม สบายมาก แล้วเราก็ทำวนไป หมายความว่าเริ่มต้นเป็น V ก่อน ดูเป็น V เป็น V เป็น V ไปด้านขวา เปิดปลายเท้าขวา ยกส้นเท้าขวา ไอ้ส้นเท้าซ้ายไปด้านขวา รึบ ต่อไปยกส้นเท้าขวาไปด้านขวา ยกปลายเท้าขวา ปลายเท้าซ้ายไปด้านขวา รึบ ไปรอบหนึ่ง ยกปลายเท้าขวาไปด้านขวา ยกส้นเท้าซ้ายไปด้านขวา รึบ อีกหนึ่งครั้ง ยกส้นเท้าขวาไปด้านขวา ยกปลายเท้าซ้ายไปด้านขวา รึบ เห็นไหม โอเค ดูนะครับ ดูดีนะครับ เปิด ปิด เปิด ปิด นะ เทคนิคของท่านี้ ต้องขาต้องเป็น V ไว้ V คว่ำ V หงาย V คว่ำ V หงาย ดูนะ V คว่ำ V หงาย V คว่ำ V หงาย โอเค อืม คว่ำหงาย คว่ำหงาย มันถึงจะเคลื่อนย้ายไปด้านขวาได้ แล้วเราเด็กๆฝึกนะครับ เราต้องยืนขาตรงๆก่อน พอเราฝึก เราลองยกปลายเท้าขวาและยกส้นเท้าซ้ายพร้อมกัน รึด ดูนะครับ ดูนะครับ รึด หมุนตัวโชว์ด้วย รึด เห็นไหม รึด แล้วเราสลับข้าง ยกปลายเท้าขวาส้นเท้าซ้าย ต่อไปยกส้นเท้าขวาปลายเท้าซ้าย ฮึบ สลับ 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 ฝึกสลับงี้ไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราทำท่าแครปง่าย เห็นไหมอย่างนี้อ่ะดูด้านข้างดูด้านข้างสลับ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  เวลาเราฝึก จะเปิดด้านไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เราจะเปิดไปเท้าขวาก่อนก็ได้หรือจะเปิดไปเท้าซ้ายก่อนก็ได้แต่พยายามสลับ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 ไปเรื่อยๆเพราะเวลาเราทำจริงเห็นไหม ดูเห็นไหมมันจะยกอย่างนี้ ยก ยกโอเค มา เข้าท่าต่อนะครับ เราจะไปด้านขวาแบบช้าก่อนไปจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วต่อไปไปเร็วหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ขออีกรอบหนึ่งนะฮะ five six seven go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค อืมแล้วก็ ใช้อ่าเดี๋ยวกลับมาก่อนนะครับ ใช้ขาซ้ายเตะ ห้า โอเคเราจบจากที่สี่ใช่ไหมเป็น V ไว้แล้วก็ใช้ขาซ้ายเตะไปด้านหน้าฮึบส้นเท้าวาง แล้วถอยหลังหกโอเค ห้า หก ห้า หกเตะขาซ้ายเจ็ดและแปดเตะขาซ้ายเหมือนกวาดน้ำเจ็ดแล้วก็ย่ำและขาขวาแปดดูนะครับจะเป็น ห้า หก เจ็ดและแปดมาตอนนี้ตั้งแต่แรกนะครับช้าๆ five six seven go หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและแปด มาเด็กๆครับเหมือนเดิมนะครับก่อนเข้าเพลงเราก็มีจังหวะก่อนเลยนะครับเพลงมา
Or grab your love partner. And if you're by yourself, no worries. Just follow after me. Gonna do the two-step, then cowboy boogie. Grab your sweetheart and spin out with 'em. Do the hold down and get into it. Take it to the left now and dip with it. Gon' throw down, take a sip with it. Now lean back, put your hips in it. Let's have some fun. Uh, to the left, to the left now. To the right, to the right. Now take your left hand and put it on your side.